การนะครับท่านออกมาเรียกร้องเลยบอกว่าคสช.นั้นควรจะเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนนะครับได้แสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะเรื่องของการลงประชามติว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญถ้ารับออกมาแล้วนะครับมันจะมีความชัดเจนในอนาคตอย่างไรบ้างเพื่อพี่น้องประชาชนนั้นได้เกิดความเข้าใจด้วยนะครับเวทีพูดคุยกันอย่างนี้ทีมข่าวสำนักข่าวไทยพาไปเจาะลองเชิญดูเลยครับ
การสัมมนาวิชาการเรื่องเหลียวประชามติสากลและประชามติไทยที่จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนื่องในโอกาสครบรอบสิบแปด
อยากฟังความเห็นอย่างเต็มที่แต่อาจจะด้วยบรรยากาศเป็น สามชั่วโมงที่ อัดแน่น
ปีได้มีการพูดถึงการทำประชามติจากทุกประเทศทั่วโลกที่รัฐบาลนำไปเป็นเครื่องมือในการสอบถามความต้องการของประชาชนในเรื่องต่างๆไม่ใช่เพียงเรื่องกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญเท่านั้น
เรามีท่าน ปฏิอาจารย์ให้ข่าว อยากจะให้ข่าวอยู่วันนี้อาจารย์ต้องเป็น
อย่างเช่นล่าสุดที่อังกฤษจะทำประชามติว่าจะอยู่ใน อี ยู ต่อไปหรือไม่และบางประเทศยังได้มีการทำประชามติเรื่องควรยุบสภาหรืออยู่ต่อการก่อสร้างสุเหร่าหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงธงชาติ แต่บรรยากาศการรณรงค์ในต่างประเทศนั้นจะแตกต่างจากไทยเนื่องจากต่างประเทศจะเปิดกว้างในการรับฟังความคิดเห็นโดยไม่แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายและยอมรับผลการตัดสินไม่มีการต่อต้านขณะที่ไทยเองยังคงมีปัญหาเรื่องการต่อต้านและการไม่ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันจึงจำเป็นต้องมีกฎหมายมาควบคุมดูแลเพื่อไม่ให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย
ก็เพราะว่าเห็นอาจารย์เนี่ยกำลังต่อเนื่องแต่ก็ทำให้เห็นภาพ
สิ่งหนึ่งที่นักวิชาการต่างเห็นตรงกันว่าควรมีการเปิดโอกาสให้แต่ละฝ่าย
เพราะ สองสี่เก้าสองนะครับถูกยกเลิกในปีสองสี่เก้าสี่
ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยสามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้และไม่เป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนซึ่งเรื่องนี้ดูได้จากการที่ศาลรับวินิจฉัยมาตราหกสิบเอ็ด
เกิดความเกร็ง
วรรคสองของกฎหมายประชามติ
นะคะแล้วก็ทำให้บรรยากาศมันดูสงบราบคาบยังไงไม่ทราบ
ประชามติเหมือนกันค่ะ ถ้าเปิดให้แต่ละฝ่ายได้มีข้อถกเถียง ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเอามาถกกันจริงๆเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าประชาชนจะได้เรียนรู้ แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้เนี่ยมันเงียบมันเงียบจนน่าสะพรึงดิฉันต้องขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ
มานะคะแล้วก็ข้อจำกัดที่วันนี้อยากจะย้ำให้ใจประเด็นอื่นซึ่ง
นอกจากนี้คสช. ควรชี้แจงให้ประชาชนรับทราบว่าหากร่างรัฐธรรมนูญผ่านหรือไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้นและมีแนวทางอย่างไร
การทำประชามติไม่จำเป็นต้องทำมีท่าน ปฏิอาจารย์สมชัยนะคะรองศาสตราจารย์สมชัย
เพื่อไม่ทำให้รู้สึกว่าถูกบังคับเลือก และจะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ยั่งยืน
ไม่มีก็เห็นหน้าเอาละกันนะคะเห็นหน้าดีกว่าอย่าไปดูจอนะคะ
ระหว่างความความมืดดำ ไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง นั่นคือความไม่มีอะไรเลยนะครับกับตัวที่เห็นอยู่แล้ว นะครับผมว่านี่มันคือทางเลือกแบบฮอบสันชัดๆนะครับ
ด้านกกต.ยืนยันเปิดกว้างการเห็นต่างทางความคิดแต่ไม่แตกแยกไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง ออกมาอย่างไร
เกิดความเกร็ง
บรรยากาศก็ไม่ได้อึดอัด แต่มองว่าขณะนี้ดราม่ากลัวกันไปเอง
นะคะแล้วก็ทำให้บรรยากาศมันดูสงบราบคาบยังไงไม่
อย่างไรก็ตามมีการมองว่าคนอาจตื่นตัวไปออกเสียงประชามติเพราะไม่ได้มีการเลือกตั้งมานานและสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน